Week ที่ สี่ มาแล้วนะครับ Futties X Man U นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวไหนจะน่าแลกบ้างนะครับสำหรับ week นี้ ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ OverTopup หรือจะ add Line over underscore top up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับสำหรับ tier ในวันนี้นะครับ คุ้มมาก คุ้มไม่คุ้มแล้วก็คุ้มมั้งเหมือนเดิมนะครับ เริ่มกันเลยนะครับกามาเวนก้านะครับ ตัวนี้ สามร้อย แต้มนะครับ ปกติแล้ว ร้อยสิบ ประมาณ สองร้อย แต้มนะครับ กามาเวนก้าถือว่าเยอะนะครับเพื่อนๆ speed ดีนะครับ ตัวมันรูปร่างดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เอ ไอ การ tackle เนี่ยดูดีเลยนะครับสำหรับกามาเวนก้า โดยรวมผมว่าเล่นได้สบายนะครับ โดยเฉพาะในโหมด เอ ทู เอ นะครับ ผมว่าตัวนี้สายงบน้อยแลกมาเล่นได้นะครับ ผมให้คุ้มนะครับ มัสลาอุยนะครับ นักเตะแมนยูนะครับ ตัวนี้ไม่น่าแลกนะครับ stamina น้อยไปนะครับ work rate ก็ไม่ดี นิโคลัส เปเป้นะครับ ตัวนี้ตำนานอาร์เซนอลนะครับ ก็ยังไม่น่าแลกนะครับ weak foot ไม่ดีนะครับ แต่ว่าความเร็วมีนะครับ แต่โดยรวมก็ยังไม่น่าแลกนะครับ สามร้อย แต้ม เจมี่วาร์ดี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังนะครับ stamina ไม่ดีนะครับ แล้วก็ skill move สามดาวนะครับ ยังไม่น่าแลก ปาวานะครับ ตัวนี้ก็ยังนะครับ โดย work rate กลางๆนะครับ แล้วก็ไม่มีพลังแฝงนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ยังนะครับ ต่อมาฟิลโฟเดนนะครับ ตัวนี้เล่นได้นะครับ ได้ทั้ง เอ ทู เอ แล้วก็ Manager นะครับ สับพุ่งนะครับโฟเดน โดยรวมถือว่าเก่งนะครับ เล่นได้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ แต้ม งบน้อยนะครับ แลกมาเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีงบพอจะถึง แปดร้อย นะครับ ไปแลกตัว แปดร้อย แต้มดีกว่านะครับ ตัวที่ผมแนะนำในตำแหน่งนี้ก็คือแอนโทนีนั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่ถึงจริงๆ ก็ตัวนี้พอจะเล่นได้นะครับสำหรับฟิลโฟเดน โดยรวมผมไม่คุ้มนะครับ ต่อมาเบอร์บาตอฟนะครับ เบอร์บาตอฟก็พอจะเล่นได้นะครับ เพื่อนๆแต่ถามว่าน่าแลกไหมก็ยังนะครับ โดยรวมก็ยังไม่คุ้มนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ตัวต่อมานะครับ เจอวินโยนะครับ ตัวนี้ก็ความเร็วดีนะครับ แต่ว่า weak foot ไม่ดีนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ก็ยังนะครับ ยังไม่ค่อยน่าแลกนะครับเพื่อนๆถ้า weak foot สี่เนี่ยน่าเล่นกว่านี้นะครับ ผมให้คุ้มได้เลยนะครับ ถ้าเป็น weak foot สี่ weak foot สามเนี่ยมันเล่นยากไปหน่อยนะครับ ต่อมานะครับดาบิดเดเกอานะครับตัวนี้แปดร้อยแต้มเท่านั้นนะครับ ขึ้นชื่อตั้งแต่ตัวหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับสำหรับเดเกอา ก็ร่างนี้แปดร้อยแต้มผมให้คุ้มมากเลยนะครับ ผมยังเชื่อ เอ ไอ ของ เดเกอา นะครับ ผมว่ายังไงก็เก่งนะครับตัวนี้ แปดร้อยแต้มเท่านั้นนะครับ ไปจัดมาลองกันได้นะครับสำหรับหลวงพี่เด ต่อมาคาเซมิโร่นะครับ คาเซมิโร่ตัวนี้แปดร้อยแต้มเช่นกันนะครับในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ก็ยังนะครับผมว่ายังไม่ค่อยน่าแลกนะครับสำหรับคาเซ ผมว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ ซี ดี เอ็ม ก็ไปมากิเลเล่ดีกว่านะครับ มากิเลเล่ได้หนึ่งร้อยสิบสามด้วยนะครับแปดร้อยแต้ม คาเซมิโร่ผมว่ายังไม่ค่อยคุ้มนะครับ ตัวต่อมานะครับแอนโทนีนะครับแต่คนละแอนโทนีกันนะครับ ตอนนี้แอนโทนีเซเมนโยนะครับ นักเตะบอลมันนะครับ ตัวนี้ในตำแหน่งปีกขวาทับห้านะครับ โดยรวมคือเล่นได้นะครับแต่ว่าส่วนสูง ไม่ได้ตรง meta นี้นะครับผมว่าความเร็วที่มีอาจจะไม่ได้พุ่งมากนักนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แน่นอนนะครับด้วยความที่เป็นเท้าทับห้า และก็แปดร้อยแต้มนะครับ โดยรวมผมไม่คุ้มนะครับ ผมว่า stamina มันน้อยไปหน่อยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากได้ปีกขวาจริงๆนะครับผมว่าแอนโทนีดูดีกว่านะครับ ต่อให้เป็นสายสี่นะครับแต่ว่า skill move ห้าดาวนะครับเล่นง่ายกว่านะครับ ตัวต่อมานะครับลีเซ่นะครับตัวนี้แปดร้อยแต้มเช่นกันนะครับ ในตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวนี้ต้องบอกว่าคุ้มมากนะครับลีเซ่ด้วยตำแหน่งนี้นักเตะราคาแรงนะครับลีเซ่ก็เลยคุ้มนะครับ ตัวนี้เก่งนะครับรูปร่างดีมีความเร็วนะครับ ในโหมด Manager เอ ไอ อย่างดีเลยนะครับสำหรับลีเซ่ ต่อมานะครับอัมซิกนะครับ ตัวนี้คือตัวที่คุ้มที่สุดของ week นี้นะครับ ถาวานะห้านะครับ และก็ตัวมันเล่น ซี เอ็ม ได้ด้วยนะครับได้ทั้ง ซี เอ็ม แล้วก็ ซี เอ็ม นะครับ ทีเด็ด Manager นะครับ เอช เอ ก็เก่งนะครับอัมซิก คุ้มสุดนะครับ หนึ่งพัน แต้มสำหรับ week นี้ ตัวต่อมานะครับคันโตน่านะครับ เอาจริงๆเล่นได้นะครับเพื่อนๆได้ทั้ง เอ ทู เอ แล้วก็ Manager นะครับ Manager ค่อนข้างเก่งนะครับสำหรับ King Eric แต่ว่า เอ ทู เอ ความเร็วที่เพื่อนๆเห็นอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับ แต่ผมบอกเลยถ้ามีจังหวะอีลาติโก้ดีๆเนี่ย เราเล่นใช้จังหวะนะครับตัวนี้เล่นได้นะครับ ตัวมันห้าดาวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ หนึ่งพัน แต้มนะครับ ใช้อีลาติโก้เอาตัวรอดได้นะครับสำหรับคันโตนา และตัวมันโหม่งดีนะครับเพื่อนๆ โดยรวมผมว่า หนึ่งพัน แต้มไม่แย่นะครับตัวนี้ นี่นะครับผมให้คุ้มมากไปเลยนะครับกองหน้าห้าดาวนะครับ ยังไงก็เล่นได้นะครับแผ่นนี้ ตัวต่อมานะครับกวาลาสเกเลียนะครับ ตัวนี้ในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับเท้าอันดับห้านะครับ คือแบบนี้ต้องบอกว่าตัวมันสับอาจจะไม่ค่อยพุ่งมากหนักนะครับหนักตูดนะครับคล้ายๆซอนนะครับสำหรับคาวิชา แต่โดยรวมนะครับเล่นได้นะครับถามว่าทำไม อีลาติโก้ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวมันเล่น เอส ที ได้ด้วยนะครับ ผมว่ามันเหมาะจะไปยืน เอส ที มากกว่านะครับสำหรับความวิชา ก็โดยรวมผมให้คุ้มมากเช่นกันนะครับ ถ้าเป็น manager ผมว่าคันโตน่าดีกว่านะครับเอาไปยืน เอส ที แต่ว่า เอ ทู เอ นะครับตัวนี้ห้าทับห้านะครับผมว่าเล่นง่ายกว่านะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ชวายนี่นะครับ บาสเทียนสวายไซเกอร์นะครับก็เก่งนะครับสำหรับชวายนี่ work rate เป็นสูงสูงนะครับ ผมว่าดูดีกว่าแบ็คแฮมนะครับตัวนี้ ถ้าอะไรจะแลกนะครับ ได้ทั้ง เอ ทู เอ แล้วก็ manager นะครับ manager เนี่ยไม่ต่างกับแบ็คแฮมมากหนักนะครับตัวนี้ก็เก่งนะครับ manager แต่ว่า เอ ทู เอ ผมว่าตัวนี้ดีกว่านะครับ work rate ดีกว่าด้วยนะครับ ก็ผมให้คุ้มมากเช่นกันนะครับ ตัวที่คุ้มมากจริงๆนะครับโคตรคุ้ม ก็คืออัมซิกนะครับสำหรับ week นี้ ส่วน เดเกอา และก็ลีเซ่ก็เป็นตัวที่น่าแลกนะครับงบไม่เยอะนะครับแปดร้อยนะครับ ถือว่าคุ้มมากเช่นกันนะครับแต่ว่าสามตัวนี้อาจจะไม่สุดนะครับเพื่อนๆแต่ยังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่ามันได้ โอ วี อาร์ นะครับได้ทุกโหมดด้วยคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าคลิปนี้ไม่มีคุ้มมังนะครับ ก็คือตัดสินใจไปเลยนะครับคุ้มหรือไม่คุ้ม เพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ